มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน รักไม่ผิดคนจริงๆ คันเล่นและพี่จอง เซฟแฟนคลับหลังรั้วกั้นล้มต่อหน้า สร้างปรากฏการณ์สยามแตกกลับมาอีกครั้งนะคะ ที่เหล่าด้อมใจฟูต่างรอคอยการกลับมาของสองหนุ่มยูทูบเบอร์ชื่อดังสุดฮอตชาวเกาหลีใต้ คันแลนและพี่จองที่ได้ออกมาปรากฏตัวให้แฟนๆ ได้เห็นกันตัวเป็นๆแบบใกล้ชิดในงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์เครื่องดื่ม ผสมคาเฟอีนอัดก๊าซ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ หรืออีกชื่อที่สองหนุ่มคันแลนและพี่จองเรียกก็คือมิโซซ่านั่นเองค่ะ ล่าสุดนะคะ แปด มิถุนายนที่ผ่านมา คันแลนและพี่จองได้ไปร่วมงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์เครื่องดื่มแบรนด์ดัง ณ สยามสแควร์ ซึ่งงานนี้มีชาวด้อมใจฟูให้กำลังใจอย่างเนืองแน่นที่ลานกว้างชนิดที่ว่าร้อนแค่ไหน ฉันก็พร้อมสู้ โดยภายในงานเต็มไปด้วยความคึกคักและก็เสียงกรี๊ดลั่นสยาม เมื่อทั้งสองหนุ่มได้ปรากฏตัวโชว์ความหล่อออร่าพุ่ง พร้อมทำกิจกรรมสนุกๆกับแฟนๆและผู้โชคดี ต้องขอบอกเลยว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆจริงๆค่ะ และไม่ได้มีเพียงแค่โมเมนต์ความน่ารักของทั้งสองบนเวทีเท่านั้นนะคะ ยังมีอีกมุมที่ทำให้แฟนๆสุดประทับใจ ซึ่งหลายๆคนในงานวันนั้นก็น่าจะทราบกันดีว่าทั้งคันแลนและพี่จองนั้นขึ้นชื่อเรื่องความเป็นสุภาพบุรุษ ที่ให้เกียรติคนอื่นแล้วก็คิดบวกอยู่เสมอ ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุผลหลักๆที่ทำให้หลายคนหันมาติดตามพวกเขานั่นเองค่ะ และภายในงานนี้ก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้แฟนๆออกมาแสดงความคิดเห็นกันเป็นเสียงเดียวกันว่า รักคนไม่ผิดจริงๆ รักคนไม่ผิดจริงๆค่ะ คันแลนพี่จอง เซฟแฟนคลับ หลังรั้วกั้นล้มต่อหน้า ด้อมใจฟูคอมเมนต์สนั่น อยู่ใกล้แล้วรู้สึกปลอดภัย ก่อนฉายความหล่อในงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ ฟินสยามแตก ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ